ช่วงนี้นะครับบาลีด้วยก็อย่าลืมนะครับทุกปีนะครับเวลาอบรมบาลีก็จะตรงกับ วัน มาฆบูชาครับก็ทุกปีนั่นแหละนะครับตรงกับวัน มาฆบูชานะครับช่วงนี้ก็อบรมติวเข้ม ติวสอบบาลีอยู่นะครับก็ต้องรีบดูรีบอ่านด้วย คนที่สอบอะไม่เน้นโอ๊ต เอาให้มันได้ มีสองอย่างนะคือสอบได้กับสอบซ่อม ไม่มีสอบตกนะครับต้องทำไมล่ะ สอบได้ครับ ซ่อม นั่นแหละต้องได้แค่นี้ครับ สอบได้ก็ได้เลย หรือไม่ก็ซ่อมครับแค่นั้น ไม่ใช่สอบตกไม่มีนะครับไม่อ้วนรู้ไหมเรา เออสอบได้กับอะไรอ่ะ อย่างแรกก็ต้องสอบให้ได้สอบ สอบได้ถึงสอบผ่านนั่นแหละทั้งสองวิชา ถ้าไม่ได้ก็ทำไม่ง่ายต้องทำไมล่ะ สอบซ่อมครับ ไม่มีคำว่าตกนะครับไม่มีคำว่าตกเลยไม่มีนะ ต้องทำไมล่ะ สอบได้ผ่านเลย สองวิชาถ้าไม่ผ่านก็ต้องไงครับต้องทำไมอ่ะ สอบซ่อมให้ได้ครับต้องมีสอบซ่อมต้องได้สักวิชาหนึ่งไวยากรณ์หรือไม่ก็แปลครับก็มีสิทธิ์สอบ ซ่อม ผ่านแล้ว ไม่มีคำว่าสอบตกนะครับหรือไม่หนึ่งกร เออสอบผ่านเลยนะครับ เอาไม่สอบผ่านเลยอ่ะ เออเอาไม่ต้องตั้งใจครับอีกไม่กี่วันแล้ว เออ ครับทำไมยังได้จริงๆก็ทำไมทำวันแรกก็รู้แล้วได้ไม่ได้วันที่สองก็ต้องทำไมครับไวยากรณ์ ต้องทำไมล่ะ เอาให้มันได้ ถ้าวันแรกเราไปสอบเรารู้แล้วมันรู้ตัวแล้ว ว่าทำไม เออได้บ้างมาได้บ้างไม่แน่ใจไว้ เออเผื่อไม่ได้ก็ต้องเอาซ่อมครับ ต้องเอาไวยากรณ์ ครับแต่อย่างแรกเลยต้องทำไมคิดเกิดต้องสอบให้ผ่านให้ได้ครับ เออขยันอ่านขยันดูสอบให้ผ่านให้ได้ นะครับแล้วก็ นะ สอบซ่อมสองอย่างครับแค่นั้นแหละนะครับสอบแก้นั่นแหละนะครับ ถ้าได้วิชาหนึ่งก็แก้อีกวิชาไม่ผ่านไม่ได้วิชาหนึ่งก็แก้อีกวิชาหนึ่งครับ นะสอบผ่านเลยนะครับกับนะสอบซ่อมนะครับ ไม่มีคำว่าสอบตกนะต้องไม่มีนะครับ มันไปเรื่องอนุรุทธะมาแล้วพระอนุธรรมแล้วทำไมต้องได้ยินคำว่าไม่มีครับ เออหรือไม่อ้วน เออตกไม่มีนะครับต้องผ่าน ไม่ผ่านรอบแรกก็รอบสองเท่านั้นแหละครับต้องผ่านนั่นแหละรอบแรกก็ผ่านก็ผ่านเลยหรือไม่ก็ซ่อมครับ แก้นะสอบแก้นั่นแหละ นะสอบรอบสองก็สอบแก้ครับก็ผ่านครับ ต้องเอาสอบผ่านอย่างเดียว รอบสองต้องสอบผ่านอย่างเดียวครับไม่มีซ่อมแล้วนะหมดแล้วครับสุดท้ายแล้ว เออ นะครับสอบผ่านเลยทุกชั้นเลยครับประโยคหนึ่งสอง ประโยคปทสามปทสี่ปทห้าก็ทำไมล่ะ ก็ต้องเอาให้ผ่านเลยครับ รอบแรกนะครับถ้าไม่ไหวจริงก็ซ่อมครับ สอบแก้ นะ นะครับสอบแก้ต้องสอบให้ผ่านอย่างเดียวครับนี่คำว่าต้องผ่านอย่างเดียว นะครับวิธีการก็ต้องขยันนะครับขยันดูอาจารย์ก็ช่วยอยู่แล้ว ก็ต้องทำไมล่ะช่วยครูบาอาจารย์ด้วยช่วยยังไงช่วยครูบาอาจารย์ล่ะ เออ อ้วนช่วยยังไง เออเออต้องท่องต้องอ่าน เองด้วยครูบาอาจารย์ก็ช่วยเต็มที่ นะครับ แล้วตัวเองก็ต้องทำไมนะช่วยอ่านช่วยท่องให้เต็มที่ ด้วยนะครับ นะรู้ไหมนังกร โลจิต เออต้องขยันดูขยันอ่านให้เรียบร้อยมันโอด เอามันได้ ครับ <coughs> พอไหว้พระ